สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนมาชมแปลงผักอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แหวนก็จะมาพูดคุยเรื่องการปลูกผักหน้าร้อนนะคะ มีปัญหาแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ขายฝันให้ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ เราก็จะเอา ปัญหาแล้วก็ ความสำเร็จแล้วก็ปัญหาของเราที่เราเจอในแต่ละวันนะคะ เอามาพูดคุย กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ผักสลัด หรือผักกวางตุ้งหรือว่าผักตระกูลกะหล่ำผักกาดขาวนะคะ ถ้าปลูกช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวนะคะ กลางคืนหนาวกลางวันก็หนาวนะคะ ผักจะงามมากนะคะ จะดูแลไม่ค่อยยากปุ๋ยก็ไม่ต้อง เอ่อใส่มากเท่าไหร่นะคะ ปัญหาเรื่อง แมลงเชื้อราก็จะไม่มีนะคะ ผักปลูก ก็จะโตเร็วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ กลางคืนอากาศจะเย็นนิดหน่อยนะคะ ส่วนกลางวัน อากาศจะค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ ปัญหาของเราก็คือ ช่วงนี้จะมีทั้งหนอนแล้วก็แมลงนะคะ มารบกวนแปลงผักของเรานะคะ ปัญหาของผักประเภท ผักกวางตุ้งผักกาดขาวนะคะกะหล่ำ คะน้า ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับแมลงนะคะ จะเป็นตัวแมลงเล็กๆแบบนี้นะคะดำๆนี่ ถ้าอากาศร้อนนะคะแมลงชนิดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องที่แหวนขยายให้ดูนะคะ ถ้าอากาศร้อนแบบนี้นะคะ ปัญหาของเราก็คือจะเป็นแมลงนี้ จะอันตรายพอๆกันกับหนอนนะคะ เขาจะเข้ามากัด กินใบพืชของเรานะคะ ให้เป็นรูนะคะแบบนี้ เยอะมากนะคะ ช่วงนี้ที่สวนกำลังมีแมลงแบบนี้ลง เยอะ ทำให้ผักของเราเริ่มเป็นรูแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื้อรานะคะ เชื้อราอากาศร้อนชื้นจะเป็นเชื้อรา ผักของเราจะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ เปื่อยตายนะคะ ถ้าใครเจอกับปัญหานี้นะคะ ก็จะมีไตรโคเดอร์มานะคะ ฉีดพ่น แต่ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆ ถ้าต้นไหนตายนะคะ เราก็จะ เก็บถอนทิ้งโยนไปให้ไกลๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลามเข้าหากันนะคะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการรดน้ำนะคะ รดน้ำรดมากแค่ไหนนะคะ ดินก็จะเหือดแห้งเร็วนะคะ ผักของเราก็จะไม่สวยไม่สดนะคะ ปัญหาหน้าร้อน จะเป็นแปลงกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เริ่มมี เอ่อ แมลงมารบกวนนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอหนอนนะคะ แปลงนี้ยังไม่เจอหนอนรบกวนนะคะ จะเจอแต่แมลงตัว แมลงปากดูดตัวดำๆแบบเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งอีกแปลงหนึ่งที่เราไม่ได้เด็ดยอดที่เราเอายังไม่ได้เด็ดดอกนะคะ ที่เรายังไม่เคยถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วนะคะ จะเป็นใบเหลือง แต่อันนี้เป็นทั้งแปลงเลยนะคะ แหวนก็จะพยายามฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ แต่ว่าบางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อากาศมันร้อนชื้นนะคะ ช่วงนี้ปลูกผักค่อนข้างที่จะเริ่มปลูกยากแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่ใครที่อยากทำเกษตรนะคะ ศึกษาวิธีการทำเกษตรให้ดีๆนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับ เชื้อรานะคะ แล้วก็แมลงให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะลง แต่ถ้าปลูกกินเองนะคะ ปลูกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่เคยปลูกผักนะคะ และอยากจะปลูกผักนะคะ เว้นให้แนะนำ ทั้งตลาดแล้วก็ เกี่ยวกับการทำเกษตรให้ดี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มปลูกผักยากแล้วนะคะ ผักปลูกค่อนข้างที่จะเริ่มปลูกยากแล้ว ใครที่ไม่มีความรู้จริงๆนะคะ ปลูกแหวนกลัวที่จะ ลงไปเป็นจำนวนมากเนาะ ลงผักจำนวนมากแล้วมาปลูก โอกาสการขาดทุนก็มีสูงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูของผักกวางตุ้งผักกาดขาวพวกกะหล่ำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าปลูกยากมากเลย อากาศกลางวันค่อนข้างที่จะร้อนมาก ผักประเภทนี้ก็จะทำยาก แต่ถ้าผักประเภทนี้ชอบคือหน้าหนาวนะคะ กลางวันหนาวกลางคืนหนาวหนาวทั้งวันนะคะ อันนี้ผักจะยิ่งงามมาก สำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แหวนก็จะมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ